สวัสดีค่ะ จูนค่ะ วันนี้นะคะได้มาเที่ยว Pink Lake นะคะ สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
วันนี้จูนี่กับพี่ปุ๊เป้นะคะ เรามาที่ Pink Lake นะคะ วันนี้เราจะมาระบำฮาวายค่ะ
เรามาสนุกสนุกค่ะสนุกสนุก
โอเคค่ะหนึ่งสองสาม ลำระบำชาวเกาะ
ลำระบำชาวเกาะ
ฟังเพราะสนอจับใจ
ฟังเพราะสนอจับใจ
เสียงน้ำหลั่งไหล
สายน้ำ
เสียงน้ำหลั่งไหลกระเทาะหาทรายดังคลืนคลืนกระเทาะหาทรายดังคลืนคลืน
สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่น
ลำระบำชาวเกาะ
ลำระบำชาวเกาะ
ฟังเพราะสนอจับใจ
ฟังเพราะสนอจับใจ
เสียงน้ำหลั่งไหล
เสียง สายน้ำหลั่งไหล
สายน้ำหลั่งไหลกระเทาะหาทรายดังคลืนคลืนกระเทาะหาทรายดังคลืนคลืน
สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่น
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ มาชม ความสวยงามของ เอ่อทะเลสีชมพูค่ะ Pink Salt นะคะ Pink Salty ค่ะ บรรยากาศน่ารักมากเลยนะคะ ก็ เราลงมาที่เนินทรายนะคะ แล้วก็มาชม Pink Lake ค่ะ วันนี้พี่ปูเป้ค่ะ วันนี้เรามาเที่ยว Pink Lake กันนะคะ พี่ปูชอบมาก
ค่ะเป็นเกลือสีชมพูนะคะ
ค่ะ ค่ะเราดูบรรยากาศรอบๆเลยนะคะ อันนี้ Western Australia นะคะ เราดูบรรยากาศรอบๆเลยค่ะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกไปปรอยแล้วนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็น ทราย
รู้สึกว่าญี่ปุ่นได้สัมปทานมาวิจัยว่าทำไม น้ำสีชมพูนะอาจจะเอาไปทำประโยชน์อะไรได้บ้าง รู้สึกว่าจะไปทำเครื่องสำอาง
โอ้สุดยอดเลยค่ะพี่ภู ลำระบำชาวเกาะ ฟังเพราะสนอจับใจ เสียงน้ำรังไหล สายน้ำหลั่งไหลกระเทาะหาดทรายดังคลืนคลืนกระเทาะหาดทรายดังคลืนคลืน